ครับไม่เชื่อไม่รีบคือไม่รีบดำเนินการโดยเฉพาะ สิ่ง คิว อาร์ Code หรือสิ่งที่ส่งมาในในไลน์นะครับ แอปต่างๆของทางธนาคารหรืออะไรต่างๆเขาจะไม่ส่งมาในไลน์นะครับคือพยายามเตือนนะครับว่าอย่าไปเข้าลิงก์ต่างๆที่มาในไลน์สำหรับพวกแอปธนาคารหรือแอปของส่วนราชการต่างๆครับเขาจะไม่ส่งมาในไลน์นะครับคือถ้าถ้าส่งมาไม่ต้องไปไปเข้าตัวนี้ให้ให้ให้แจ้งเตือนให้ระมัดระวังนะครับว่า สื่อที่มาในไลน์ก็จะเป็นเป็นภัยต่อของเรานะครับ หลักๆก็คือไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนแล้วก็ฝากเตือนว่าไม่โลภ ไม่หลง ครับแล้วก็รู้เท่าทันเทคโนโลยีนะครับคือสั้นๆที่ที่เราจะฝากแนะนำนะครับเพื่อให้ ชุมชนของเราปลอดภัยจาก สื่อออนไลน์ ภัยสังคมออนไลน์นะครับซึ่งปัจจุบันคดี สถิติคดีมากที่สุดก็คือสื่อออนไลน์ โดยเฉพาะ call center ปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะครับก็ฝากฝากเรา ฝากผู้นำชุมชนของเรา แจ้งให้ ลูกบ้านแล้วก็ชุมชนของเราได้เกิดความปลอดภัยขอบคุณครับ
ครับขอบคุณสำหรับข้าราชการจากสถานีตำรวจภูธรกุดชุมนะครับก็